แอปเราลีคำศัพท์ผลไม้ภาษาไทยภาษาอังกฤษป a n น n า,นากล,วล,ปปล้วย Apple Apple Watermelon แตงโม Orange plum dragon fruit แก้วมังกร rose apple ชมพู่ passion fruit สาวรส papaya มะละกอ fig มะเดื่อ lemon เลมอน ล i m มมะนาว, ine, วาน ava, า ate, ทับทิมดูเรียนทุเรียนแมงโกมะม่วงไพแอปเปิ สับปะรดโคโคนั넛โคโคนั넛มะพร้าวแจ็ดฟรุตขนุนแมังโกสตีนมังคุดแคนเบอรี่แคนเบอรี่บลูเบอรี่บลูเบอรี่ เชอร์รี่เชอร์รี่สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่อโวคาโดอโวคาโดเอคฮอนลูกโอ๊กรัมบูแทนงอกไรซ์เบอร์รี่ รัสเบอร์รี่ลินชี่ลินจีกีวีกีวีเมลอนเมลอนพีชลูกทอลูกพีชกรีบอังุนพอแม่เหลา ส้มโอลองแกนลำไยจูจูบพุทราคัสตาร์ดแอปเปิลน้อยหนา่าเพอร์ซิมอนลูกพับเชสนัทเกาลัด tamarind ม,มะขาม star apple มะเฟือง Ban านะ่ปปนนากล้วย apple apple watermelon แตงโม orange ส้ม dragon fruit แก้วมังกร rose apple, ชมพู่ passion fruit, เสาวรสผ้าผ้ายะมลลกโกสติกมะเดื่อ lemon, lemon, lime, มะนาว แ่ ine, องส้มเขียวหาวานว u าว a ฟารั่งพอ m เม r a n แกรทับทิม du เรียนถุเรียน,ยนแมง g กมะม่วงพาย e อ p p ป e สับป,ปะรดโคโค n นั โคโคนั넛มะพร้าวแจ็คฟรุตขนุนแมังโกสีนมังคุดแคนเบอรี่แครนเบอรี่บลูเบอรี่บลูเบอรี่เชาร์รี่ชเชอร์รี่ ตอเบอรี่สตรอเบอรี่อโวคาโดอโวคาโดเอค่อนลูกโอ๊กแรมบูแทนง้อรัสเบอร์รี่ราสเบอร์รี่วินชี ลิ้นจี่กีวีกีวีเม,มลอนเมลอนพีชลูกทอลูกพีชเกราบอ่งุนพอแมลหล่ส้มโอลองแกนลำไย จูจู่พุทาคัสตาร์ดแอปเปิ้ลน้อยหน่าเพอร์ซีมุนลูกพับเชสนัทเกาลัดแชมารีนมะขามสตาร์แอปเปิ้ล มะเฟือง